สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาอยู่กับ HONDA Civic นะครับ FC นะครับวันนี้มาเปลี่ยนเป็นหลอด LED นะครับไฟต่ำนะครับเป็นขั้ว H11 นะครับไฟสูงเป็นขั้ว 9005 นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกเป็นขั้ว H11 นะครับเดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งกันดูนะครับว่าการติดตั้งจะง่ายแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูเลยครับ
ขั้นตอนการติดตั้งหลอดไฟหน้า LED GPNE กับรถ Civic FC ขั้นตอนแรกในไฟต่ำให้ดึงหลอดเดิมออก ซึ่งหลอดเดิมจะอยู่ข้างหลังโคม ขั้นตอนที่ 2 นำหลอด LED GPNE ขั้ว H11 เอาเข้าไปใส่ในตำแหน่งไฟต่ำ บิดหลอดให้เข้าล็อก และเสียบปลั๊กเข้ากับปลั๊กเดิมของรถได้เลย ทำแบบเดียวกันทั้งสองฝั่ง ไฟสูง นำหลอดเดิมออก แล้วใส่หลอด LED GPNE ขั้ว 9005 แทนที่ไฟสูงเดิมได้เลย และเสียบปลั๊กเข้ากับปลั๊กไฟสูงเดิมของรถ ไฟตัดหมอก ขั้นตอนแรกนำปุ๊กที่อยู่ใต้กันชนออก เอามือล้วงเข้าไปข้างใน จะเจอกับปลั๊กตัดหมอก ให้ดึงปลั๊กออก และนำหลอดเดิมออกมา ต่อมานำหลอด LED GPNE ขั้ว H11 เสียบเข้ากับปลั๊กเดิมของไฟตัดหมอก และเอาหลอดใส่เข้าไปในขั้วตัดหมอกเดิมของรถได้เลย พร้อมกับหมุนล็อกหลอดไฟหน้าให้เข้ากับตำแหน่งหลอดเดิมได้เลย จากนั้นเปิดไฟเช็คระบบให้เรียบร้อย และนำสาย cable tie มาเก็บสายให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เพียงเท่านี้การติดตั้งหลอดไฟหน้า LED GPNE กับรถ Civic FC ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย